ทุกคนนะคะวันนี้โบจะมาคุยกันถึงการหารายได้บนบล็อกของเรานะคะบล็อกของเราที่พูดถึงก็คือบล็อกเกอร์ของ Gmail นั่นเองนะคะโดยใช้ตัว AdSense เชื่อมเข้าไปนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้อะไรเลยนะคะ AdSense ที่เราใช้เชื่อมเข้าไปเนี่ยเป็นตัวเดียวกับ YouTube นะหลายๆคนส่วนใหญ่นะจะรู้จักว่า YouTube หารายได้ยังไงส่วนบล็อกเกอร์นี่ก็จะเป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่คิดว่าฉันอยากจะเขียนบทความแล้วก็ติดโฆษณาหารายได้ด้วยนะคะ สรุปรวมๆก็คือ YouTube กับ Blogger เป็นตัวที่ใช้ Gmail อันเดียว แล้วก็ใช้ AdSense อันเดียวกันนะคะ ไม่ต้องไปเปิดใหม่นะ แล้วคำถามที่พี่โอ๊ตได้รับมาเยอะนะคะ ก็คือมีข้อกำหนดอะไรแบบไหนยังไงบ้างจาก AdSense ในการเปิดรับรายได้ให้มีโฆษณาในบล็อกเกอร์ของเราเนี่ยบล็อกเกอร์ตัวนี้ย้ำนะคะ เป็นของ Gmail นะ เป็นของ Gmail แล้วก็มีคำถามมาว่าจะใช้โฆษณาของเว็บอื่นได้ไหม เอามาใส่ในหน้าบล็อกเรานะคะโปก็ตอบไปจากที่ป้าโอ๊ตรู้ก่อนที่จะมาหาข้อมูลวันนี้นะ จากประสบการณ์ที่ทำโปก็เคยใช้ Affiliate นะคะ เป็นลิงก์โฆษณาของสินค้าตัวอื่น เพื่อจะกินเปอร์เซ็นต์มาใส่ในหน้าเว็บตัวเอง หน้าบล็อกตัวเองนะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าเขาแยกส่วนกันระหว่าง AdSense กับโฆษณาอื่น เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีบล็อกแล้วคุณอยากได้โฆษณาของที่อื่นมาใส่ก็ได้ ถ้าคุณจะหาหนทางมีรายได้อะสำหรับของป้าโอ๊ตเนี่ยโบไม่ได้ใส่โฆษณาของสินค้าใดๆ เพราะว่าคิดว่าถ้าสินค้าอยากจะมาแปะโฆษณาที่หน้าบล็อกของป้าโอ๊ตเนี่ยให้เขาติดต่อมาเพื่อจะได้เงินมากกว่าที่กินเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือความงกของโบแล้วนะ ก็เลยไม่มีโฆษณาอื่นๆ และ Affiliate ที่เคยใช้ก็เอาออกไปหมดแล้วเมื่อปีผ่านไปแล้วนะคะ จากวันนี้เนี่ยสักปีหนึ่งโบได้ออกไป ก็ใช้ AdSense อย่างเดียวเลย ก็มีรายได้ขึ้นมาเล็กน้อยไม่เยอะเลยนะ ไม่เยอะไปปีหนึ่งก็น่าจะได้สักเหรียญสองเหรียญเท่านี้ <laughs> ไม่เยอะเลย เพราะว่าบล็อกป้าโอ๊ตเนี่ยเป็นบล็อกที่เขียนส่วนตัวเรื่องราวทั่วๆไปไม่ได้เป็นเนื้อหาสาระความรู้ใดๆ ไม่ได้สนุกสนานมากมายที่คนสนใจเยอะแยะไง มาเข้าเรื่องของเรานะคะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะโป๊ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมีข้อกำหนดอะไรแบบไหนยังไงจะมีคำตอบที่หลายๆคนถามมาไหมนะ ฟังดูแล้วกันนะคะโป๊ก็มาเลือกดูในข้อกำหนดที่หน้า AdSense นี่แหละก็หาดูให้เจอจนเจอว่าเขามีข้อกำหนดยังไงบ้างในการที่เราจะเขียนบล็อกนะคะเขาก็บอกว่าก่อนอื่นก็ต้องเป็นเจ้าของก่อน พอเราเป็นเจ้าของแล้วเราก็มีบล็อกแล้วเราก็เชื่อมเข้าไปใน AdSense แล้ว แล้วเราต้องดูว่า แล้วเนื้อหาของเราเนี่ยมันเป็นที่น่าสนใจไหม เราจะตอบได้ไงว่าน่าสนใจไม่น่าสนใจ ทาง AdSense พิจารณาเองค่ะ เราก็ทำของเราไปแหละ ส่วนใหญ่เขาก็เปิดให้อะนะ เนื้อหาของเราที่เขียนเนี่ย ทาง AdSense เขาตกลงยอมรับให้ไหม เขาก็จะพิจารณาของเขาไปเองเหมือนกันนะนะ ถ้าอยากรู้ว่าแล้วมันมีอะไรยังไงต้องคลิกเข้าไปอ่านรายละเอียดปลีกย่อยนะคะ ซึ่งโปนไม่อ่านวันนี้นะ คนที่เขียนเนี่ยก็ต้องอายุอย่างน้อย สิบแปด ปีนะ เป็นเด็กเขาไม่รับนะคะ เป็นเด็กเขาไม่รับ แล้วจากนั้นเราก็เข้าไปลงทะเบียน AdSense ถ้าใครมีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องทำไง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเราเนี่ยเป็นคนที่ใช้บล็อกเกอร์ เป็นคนที่ใช้ YouTube แล้วเนี่ย แล้วก็อื่นๆ คุณก็สามารถที่จะหารายได้ได้ ซึ่งตรงที่โบสนใจอยากจะเปิดดูพร้อมกันก็คือไอ้ตรงอื่นๆเนี่ยแหละว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าโบไม่ได้ใช้อะไรอย่างอื่นเลยมีแต่ YouTube กับบล็อกเกอร์ ถ้ามีอย่างอื่นที่น่าสนใจโบก็อยากจะเปิดเหมือนกัน งั้นเรามาดูกันนะว่าอื่นๆคืออะไรนะคะ เขาก็บอกว่าอื่นๆที่เป็น host partners นะ ก็คือที่เขามีเนื้อหาสามารถที่จะเอาไปใส่ AdSense ได้นั่นแหละ พวกเว็บต่างๆ ถ้าเกิดว่าคุณมีเว็บแล้วคุณก็เอาโฆษณา AdSense เข้าไปใส่ได้ คือถ้าเว็บนั้นเขามี gadget มั้งโปรดคิดว่านะ เป็น gadget หรือมีในส่วนที่ให้เอา AdSense ป้ายโฆษณา AdSense ไปใส่ที่หน้าเว็บได้ มันก็คือได้นั่นแหละ เขาไม่ได้บอกรายละเอียดว่ามันมีอะไรบ้างนะ กดว่าแล้วมันจะต้องเขียนกี่บล็อกปริมาณเท่าไหร่ระยะเวลายังไงอันนี้เดี๋ยวหากันเดี๋ยวหากันนะคะ ขอโพสหาก่อนถ้าเจอแล้วจะมาบอกให้ คุณไม่ต้องรอไง แต่โพสเนี่ยต้องใช้เวลาในการหาแป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะ เขาก็มีบอกวิธีว่าเราจะต้องไปลงทะเบียนยังไงแบบไหนเพื่อจะให้เรามี AdSense เข้าไปได้ และตรงนี้ก็คือ how to qualify ก็คือเราจะมีคุณสมบัติยังไงบ้าง ถึงจะทำได้เข้าไปดูนะคะ มันก็คือไอ้ข้อมูลอันแรกเมื่อกี้นี้นั่นเองนะ เขาไม่ได้บอกจำนวนบล็อกอะไรเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวโบทจะหาจนเจอ ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าเว็บไซต์ที่จะผ่านในการหารายได้ของ AdSense นะ เว็บไซต์ที่เราพูดถึงก็คือไอ้ตัวบล็อกของเราเนี่ยนะ มันต้องมีการดำเนิน คือเว็บไซต์เราไม่อยู่นิ่งๆนั่นเองนะ มันก็มีการเคลื่อนไหว เออ การดำเนิน <laughs> การเคลื่อนไหว มีผู้คนเข้ามาดู มีการเขียนอัปเดตเนื้อหาอยู่เรื่อยๆ ประจำประจำเนี่ยนะคะ ทาง AdSense เขาก็จะจับตามองนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีการอัปเดตเนื้อหาบ่อยๆ เรื่อยๆ แล้วคนก็ไม่มีเข้ามาดู เขาก็จะไม่ให้ผ่านง่ายๆนะคะ แล้วต่อไป ก็จะเป็นในส่วนของยกตัวอย่างว่าจะต้องเขียนยังไงบางคนใช้วิธีการเขียนโค้ด โบไม่มีความรู้เรื่องโค้ดมากนักนะคะโบก็ได้แค่ ครูพักลักจำ ใส่โค้ดได้เบาๆ ถ้าใครที่อยากรู้เรื่องรายละเอียดเรื่องโค้ดต้อง ไปหาดู ที่คนเขาแนะนำเกี่ยวกับโค้ดไว้นะ โบแนะนำไม่ได้นะคะ ทีนี้สิ่งที่ยังหาไม่เจอก็คือแล้ว ต้องเขียนบล็อกจำนวนกี่บล็อกถึงจะได้ผ่าน ซึ่งโบจำได้ว่าเขาไม่มีแจ้งเอาไว้นะคะ ไม่มีแจ้งเอาไว้ แต่ เราจะหาให้เจอในวันนี้ว่าตกลงแล้วมันมีแจ้งไว้แน่นอนไหมโบก็มาเจอหน้านี้นะคะ แต่ว่ามันเป็นข้อความและคำถามของคนที่ทำบล็อกเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เขามีคนถามเหมือนกันว่าเออฉันจะต้องเขียนกี่โพสต์ในบล็อกฉันเนี่ยถึงจะได้นะ ก็มีคนมาตอบให้นะคะว่าอย่างน้อยต้อง สี่สิบ ขึ้นไปนะ นี่คือคำตอบที่หาได้นะตอนนี้นะทุกคน ถ้าเกิดว่าคุณเขียนแล้วคุณยังไม่ถึง สี่สิบ คุณก็เขียนต่อไปนะ แต่ถ้าใครที่เขียนแล้วมากกว่า สี่สิบ แล้วยังไม่ผ่าน ก็รอให้ AdSense อนุมัติต่อไปนะคะ ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะ จบข่าวมีคำตอบมาให้เท่านี้จากสิ่งที่ถามนะ มากกว่านี้ก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกคนที่เขียนบล็อกเริ่มทำก็ ค่อยๆทำไปเนาะ อย่าไป กังวลเรื่องเงินเยอะมากนัก เพราะว่า มันต้องใช้เวลาในการทำ มันต้องใช้ความตั้งใจ มันต้องใช้ ความคิดหลายๆอย่างเนาะ ทำสบายๆค่ะ แล้วเราก็จะได้เงินนะคะ แต่แนะนำว่าให้มีอาชีพอื่นด้วยนะ อย่าเพิ่งปักหลักที่นี่อย่างเดียวนะ <laughs> ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ